รอเดียดรุ่นบอล
นี่วิ่งมาหาพี่เลย วิ่งมาขึ้นจากนี้
ต้องกัน
โอ้ยแจ๋ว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  ดับนะครับ
สวยสวย สวยมาก
เก็บแฟบมาแล้วครับ
โว้ย
โลพัดมาแล้วครับ
โว้ยสวยมาก
โลพัดมาแล้วครับ
โว้ย
โอ้ยบินดีบินดีบินดี
ดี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 
ปัญหาคือผมจะเล่นยังไง
เล่นได้สบาย
ค่อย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 ๆ
ค่อยๆค่อยๆเล่นใช่ใช่ทับไล่ได้
อ่ะทาบทาบลายมาก่อน
รอเบรกเดียวรอเบรกเดียวเปิดแฟบเลย มันจะเฮิ่นขึ้นอย่างเดียวเลย
เอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไงนั่นแฟบ
อันดาว
เลย
เสียงก็ได้อยู่นะ
ใช่คือเบาอ่ะ
เดี๋ยวไอ้กำลังจะมาอีกสิบห้าวันสิบลา น่าจะต้องไปอีกรอบไหมเออได้อยู่ได้อยู่ ไปอีกรอบก็ได้ถ้าไม่นั่นถ้าไม่ ถ้ายังไม่มั่นใจนั่นแหละ
ใช่ใช่ ไปอีกรอบเลยป่ะ อยู่หลังคน